โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สายไฟต่ำแฮง แต่บ่กล้าจับดอก ย้านมันช็อตตาย เอาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยื้อก็ถึง ตอนแรกคิดว่าบ่มีหมากม่วง ก็เลยเริ่มยาวขึ้นแล้ว กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแม็กกี้ก็มาอยู่นาคนเดียว มาเฝ้าสวนเนาะ แต่ว่าตอนนี้สาวแม็กกี้ก็สิย่างไปสวนพู้นละ เพราะว่าย้านงัวมันมาใกล้กับสวน มาวนกับสวน แล้วก็มันสิเข้าฮั้วเข้าสวนของแม่เฮานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฒ่าแม่กับตู้เฒ่าก็เมือบุญของเฮือนพี่น้องของสาวแม็กกี้เองนี่แหละ เป็นป้าเพิ่นเสียชีวิต แล้วก็เฮ็ดบุญแจกเพิ่น ตอนนี้เฮาก็สิย่างไปสวน เพราะว่าย้านงัวมันมาใกล้ เฮาอยู่เถียงแหละ มันสิแล่นบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนยังเว็นๆ อยู่มันบ่มีงัว แต่ตอนนี้มันค่ำแล้ว มันเริ่มมีงัวมีหยังมาแล้ว เฮาก็ต้องไปย่าง ย่างไปอยู่แถวนั้น งัวมันจึงย้าน <laughs> มันคือหุ่นไล่กานี่นะ หุ่นไล่ไก่ซะ อันนี้เป็นหุ่นไล่งัวอันนี้ค่ะ นี่ก็คืออยู่ไฮ่อยู่นา มาอยู่นาตั้งแต่เช้าๆ พู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนเช้างัวมันไปวิดสวนแล้วมันก็ธรรมดา ตอนนี้มันก็เริ่มค่ำแล้ว เวลามันก็เริ่มค่ำ งัวก็มากินน้ำกินหยังอยู่แถวหนองนาสาวแม็กกี้ แล้วก็มีสวน อุ๊ย สายไฟอันนี้คือตกต่ำแท้วะ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สายไฟต่ำแฮง แต่บ่กล้าจับดอก ย้านมันช็อตตาย อ๋อ หมากม่วงเนาะ สาวแม็กกี้โลดนั่งอยากกินส้มอยู่ตั้งโดนแหละ บ่ได้เห็นหมากม่วง สาวแม็กกี้ให้เบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สวนหนองนาสาวแม็กกี้เอง ป๊าด หมากม่วง ยื้อเอาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยื้อก็ถึง ตอนแรกคิดว่าบ่มีหมากม่วงก็เลยบ่ได้มาเอา อ๋อ หมากม่วงบักกะหลายหนึ่งอันนี้ สาวแม็กกี้ก็ว่า โอ้ คืออยากนอนแท้เด้ หาหยังเด้มากินแก้อยากนอนนี่วะ ป๊าด หมากม่วงบักกะหลายหนึ่งอันนี้เนาะ หาเลาะเบิ่งสวนก่อน ทุกคน สวนนาเฮา อันนี้เพิ่นเอาไม้ค้ำไว้ ย่านมันลงมาใกล้แล้วก็มีงัวมีหยังมาเยื้อกิน ประมาณนี้เนาะ ไปเผาสวนเฮาดีกว่า หนองปลาเฮา อันนี้กะมีเฒ่านำเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องนี่กะ ป้า เสียงแมงจักจั่นกะฮ้องอีดอาดอีดอาดอยู่อันนี้ มาเบิ่งกอหน่อไม้กัน มีอยู่บ่ มีหน่อไม้อยู่บ่ ข้อความ โอ้ย เน็ตเบิดอีกละ เมื่อยกับเน็ตเด้ กอหน่อไม้เฮา แม่เพิ่นอึไว้หยังน้อ อันนี้มีหน่อไม้บ่วะ เบิ่งก่อนเนาะ ใส่หน่อไม้ แล้วอึมันไว้เฮ็ดหยังวะ หน่อไม้ก็บ่ได้มี หรือว่าลาวว่าคิดว่ามันป่งบ่ ฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้สาวแม็กกี้ก็มาฮอดนา ฝนก็ตกแยะๆ อยู่ หน่อไม้ แต่หน่อมันบ่เห็นว่ะตัวนี้ นี่ก็เป็นทางนอกสวนเนาะ เมื่อกี้หาทางเข้าก่อน ฮ้อนแดด เหงื่อแตกเหงื่อแตน ป๊าด ฮ้อนแฮงอีหลี เชอะ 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 โอ้ ไก่มาสวน ไก่มาสวนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดแท้นี่ มื้อนี้เฮาอยู่ผู้เดียวเฮา มื้อนี้บ่มีแม่ นั่งเฝ้าผู้เดียวเนาะ ป๊าด โอ้ ผักสลัดกะเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เบิ่งนี่ ไก่มันมากินนี่ จนว่าเบิดเลยใบมัน อันนี้ก็มีงามแล้วบัดนี้ค่ะ ตอนที่สาวแม็กกี้เอามาให้เบิ่งตอนแรกนะบ่ได้งาม เริ่มงามแล้ว อันนี้แล้วก็บงใหม่ อันนี้ปลูกใหม่ สาวแม็กกี้เคยถ่ายให้เบิ่งแล้ว แต่ว่ามันหากะสิติดฝนหำมัน บัดนี้แฮงงามบัดนี้ ฝนตกใส่แล้วใบมันบ่ได้ล้างใบมันว่ะ เนาะทุกคน โอ้ อันนี้แฮงยอดงาม อันนี้ค่ะ ปอด กินกับอันนี้ต้มหมี่เด้เนาะ สาวแม็กกี้ต้มหมี่อยู่ตอนเว็นนี่ บ่ได้มาเอา มันแดดแฮง อันนี้แฮงคัก อันนี้ค่ะ ใบยาวเลย งามแฮง ปาด ผู้ผักบุ้ง อันนี้ก็งาม เริ่มงามไว แต่ว่ายาวไวอีหลี มื้อนั้นสาวแม็กกี้มาถ่ายยังหากะแตกหน่อ มื้อนี้จนผู้ยาวเติบไปเลย เริ่มยาวเลย ปอด อันนี้ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเริ่มออกดอกไปแล้ว โอ้ ผักหอมก็เริ่มงามเติบแล้วนี่ เริ่มใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เริ่มใหญ่แล้ว ผักเสี้ยนอันนี้ มื้อนั้นเราตัดออกอันนี้ เออ ป่งยอดไวอีหลีนี่ มื้อนั้นเราเอาฝุ่นเอาหยังมาใส่อยู่ ตอนแรกมันเป็นตออยู่ ตอนแรกมันสิเป็นตอแบบนี้เนาะทุกคน เป็นตอประมาณนี้ แต่อันนี้งามไปแล้ว เริ่มแตกหน่อแหนงขึ้นมาอีกพู้น โอ้ เริ่มยาวไวอะดิ ปาด เราหอดผุยมันบ่วะ หรือว่าใส่แต่อันนั้นมันบ่วะ โอ้ รถไถพู้น พู้น ป๊าด แก่หยังอะ แก่สลามบ่ ป๊าด ที่โธ่ แก่สลามไม้เพิ่นไปใส่หยังเด้นี่ เหงื่อเต็มหน้าเลย พิลึกว่าฮ้อนแฮง เสื้อกับผ้าเช็ดหน้าอันเดียวกัน ฮ้อนแฮงว่ะ โอ้ จนสิเป็นลม จนสิตาย มาเบิ่งหน่อไม้เฮากันเนาะทุกคน มาเบิ่งหน่อไม้กันทุกคนเด้ เอ้า ทุกคน มื้อนั้นยังบ่ทันมีหน่อขึ้นมาได้ตัวนี้หั่นเนาะ มื้อนั้นหน่อทันมีตัวนี้ ป๊าด ทุกคน เอ้ย มาเบิ่งหน่อตัวนี้ นี่ เริ่มยาวขึ้นแล้ว เออว่ะ หน่อยาวแล้ว ไว้สาวแม็กกี้มาขุดเอาไปเลย มาลักของแม่ก่อน มาลักของแม่เมือแกงก่อน มาถ้าลักของแม่เมือแกงแล้วก็ ป๊าด มื้อนี้มดมันก็สิขึ้นแบบนี้ตลอดอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน่อ เป็นหน่อ เป็นแหนงขึ้นมา มันก็สิมีมดมีหยังแหละทุกคนเอ้ย มื้อนี้ มีหน่อเดียวนี่งาม อันนี้ก็คือหน่อไม้น้อย น้อยแฮงอะดิ นี่นะทุกคน ป๊าด ฮ้อนแฮงอะลีอันนี้ โอ้ เหื่อกะสว่างย่อยแฮง ฮ้อน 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 โอ้ กะปอมแล่น แตดแตดแตดไปเมื่อกี้นี้ อ๋อ หมากบวบ นี่แหละ ไว้ใส่แกงหน่อไม้เฮา เนาะทุกคน ไว้ใส่แกงหน่อไม้เฮามื้อใหม่ รอแม่เฮามาจากมื้อบุญก่อน ฮ้อนเด้ เหื่อแตกออกทุกคน เอ้ย เช็ดเหื่อเลยนี่ ปอ ขนาดเช็ดเหื่อ เช็ดเหื่อยังส่ำนี้ เอ้ย มันฮ้อน ฮ้อน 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 เห็นบ่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนคือเก่า ผักเสี้ยน หมากบวบ ผักนางตุงนางตู้ โอ้ หลายทุกคนเอ้ย ในสวนสาวแม็กกี้บ่ต้องซื้อ เรื่องผักนี่บ่ต้องซื้อเลย แต่ว่าเรื่องเนื้อซี้นอิหยังนี่ ต้องซื้อกินมันบ่มี ฮ้อนแฮง ฮ้อนเหื่อแตกเหื่อแตนอะดิ ป๊าดที่สุด ฮ้อน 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 เหงื่อเข้าหูเข้าตาทุกคนเอ้ย เบิ่ง มาเบิ่งผักเสริม ผักอันนี้กัน มื้อนั้นแม่ตัดออกจนหมดเลย ผักอีตู่มื้อนั้นสาวแม็กกี้เด็ดออกจนว่าเด็ดออกเมือไว้ใส่แกงเขียดนะ โอ้ย เครือเล่นก็หนักหมากมันจนล้มพุ้น ป๊าด ผักแม่ข่อยตัดมื้อใดอันนี้ อันนี้ผักที่เพิ่นยังบ่ทันตัดเนาะ อันนี้เพิ่นตัดแล้ว ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ป่งอีกแล้วทุกคน อันนี้มันเริ่มป่งอีกแล้ว เริ่มงามอีกแล้ว เริ่มป่งเริ่มหยัง อันนี้ก็ผักหยัง ผักกาดบ่อันนี้ คือจะแม่นผักกาดเนาะ ผักชีก็ โอ้ สงสัยในมันตกลงมาได้นี่ ในมันนี่ มันก็เริ่มเป็นใบหอมได้เนาะทุกคน หอมหอม กินกับก้อยกุ้งนี่แซ่บคือหยังนี่ ป๊าด ผักเฮา โอ้ มะเขือก็หลายหมากเด้บัดนี้ โอ้ เริ่มมีหลายแล้วนี่ ผู้ มะเขือหมากหยังก็เริ่มหลาย เริ่มหยังขึ้นมาเบิด อ้อ ทุกคนเอ้ย ผู้ มะเขือหมากหยัง โอ้
สบายดีสาวซ่า
ตกใจเบิด คิดว่าผู้ใดนะ ยังกดปอดอยู่ สบายดีเนาะ ตู้เด่น สบายดีเด้อ โดย จะไปไสนี่
ฮะ
จะไปหยัง
สนใจอยู่บ่ ให้ไปฮับคือบ่ไปฮับ
อ้าว ข่อยเฝ้าสวนเนาะ บ่มีคนเฝ้า
จะเบิ่งนี่เปียกเบิดนี่
จะย่างมาบ่นะ
ย่างมา
แต่ชิโน่ ว้า
ข่อยเป็นคนใจข่อยว่าอยู่
โอ้ น่ะ เอาไปพี่น้องเอ้ย
ไปฮับแน่ก็บ่อีตนกัน
เอาเนาะ เจ้าก็บ่เห็นบ่
ข่อย
มีหยัง
อย่าให้ข่อยได้ดีก็แล้วกัน
เออ ได้ดีโลด ข่อยเฝ้าสวน แม่ก็บ่มา แม่เฒ่าก็บ่มา ข่อยก็เฝ้าหาเลาะอยู่สวนนี่ ย้านงัวมากินเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นว่าอย่านอนเว็นเด้อ เพิ่นว่า
อย่านอนน่ะ แต่ข่อยเห็นนั่นเจ้าพอกเจ้านอนอยู่ เจ้าหากะตื่นนี่
ข่อยบ่ได้นอน ข่อยนั่ง ตอนแรกน่ะมัน อัน
คุยกันก่อนนะ
นั่งคุยกันบ่ เออ เอามา มา ว่าจั่งใด เจ้ามาหาข่อยหยังมื้อนี้
มาหานี่แหล้ว
มาหาหยังอะ
บ่ไปฮับไป
โอ้ เบิ่งเด้อทุกคน ผู้เพิ่นอยากฮ้ายข่อย เพิ่นว่าเพิ่นย่างมา เพิ่นว่า
เหื่อยังแตกอยู่ไหลอยู่บ่เซานี่
อ๋อ จะจ้างไผกระดักกระดอแท้
จ้างเมีย
โอ้ อ้าวเนาะ อ้าว ทุกคนเลย ถ้าเป็นคือตู้เด่นก็เบิ่งเอาเด้อ จ้างเมียมา 200,000 บัดให้ข่อยไปฮับเด้ คือว่าให้ฟรีซะ
ไปซื่อๆ นี่แหละ น้องเนาะ
หามื้อนี้ทุกคน น้องกับเมีย แตกต่างกันแฮงอีหลีนี่
มีเงินอยู่ 242,000 กีบ เมียเอาไป 200,000 ยังเหลืออยู่ 42,000 กีบ
ป๊า
อยากกินน้ำก็บ่ได้ซื้อกิน
อ๋อ ตากะบาปเนาะ
ຈັ່ງແມ່ນມັນຂ້ອຍທຸກແຮງເລີຍ.
ຂ້ອຍກໍຫາກັນລົງມາສວນ ເພາະວ່າງົວມັນເລີ່ມມາ ຂ້ອຍນະ ຕອນແລກຂ້ອຍນັ່ງເບິ່ງ ເອົ້າ ຂ້ອຍກໍບໍ່ວ່າຫຍັງດອກ <laughs> ເວົ້າໄປຊິຕາຍລົງໜອງນີ້ແຫຼະ ເຂົາເວົ້ານະ.
ໜອງອັນໃດເຮົາຊິພາບ່າວນາຍອັນ
ເດ້ນະ
ມາສະນະບໍ່?
ເດ້
ບ່າວນາຍເອີຍ ເບິ່ງເອົາເດີຄລິບເດີ ປານີ້ ຊ້າໂພດແຫຼະບ່າວນາຍເອີຍ ນ້ຳຍັງບໍ່ທັນແຫ້ງຢູ່.
ໂອ້ ຕອນແລກມັນຊິແຫ້ງແລ້ວ ຝົນຕົກລົງມາເມື່ອຄືນນີ້.
ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ລາວເອົາໄວ້ຂາຍບໍ່ໜໍ່ໄມ້ນີ້?
ລາວໄວ້ໃຫ້ລູກສາວຫຼ້າ ລາວໄວ້ແກງ.
ໂອ້ຍເນາະ.
<laughs> ອັນຕອນແລກນັ້ນ ມັນຊິບົກແລ້ວນະ ນີ້ມື້ເຊົ້ານີ້ຝົນຕົກບັກແຮງໜຶ່ງ ຕອນຂ້ອຍມາແຕ່ບ້ານນະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິມີປາຫຼືບໍ່ແຫຼະ.
ຄືປາໃຫ້ງົວກິນຊະນີ້ ເຄືອໝາກຖົ່ວນີ້.
ງົວກິນແຕ່ມື້ໃດບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ຍ
ນະ ແມ່ລາວມັດຢູ່ຫະ ຢູ່ບ່ອນກໍໜໍ່ໄມ້ຫະມື້ນະ. ຂ້ອຍມານາ ຂ້ອຍເຫັນລາວມັດຢູ່ບ່ອນກໍໜໍ່ໄມ້ຫະ.
ມາຖາມ ຖາມແດ່. ເຈົ້າເວົ້າຍາກເນາະດຽວນີ້ເນາະ.
ເວົ້າຍາກແນວໃດ?
ໃຫຍ່ຂະໜາດ
<laughs> ບໍ່ແມ່ນ.
ຂ້ອຍເຫັນເຈົ້າເອົາລົງຊ່ອງເຈົ້າຜ່ານແລ້ວບໍ່?
ຜ່ານແລ້ວ. ຂ້ອຍຊິພາເຈົ້າໄປເບິ່ງໝາກມ່ວງ ຢູ່ພຸ້ນ ສວນພຸ້ນ. ໄປ ຂ້ອຍວ່າຊິອອກແລ້ວຕອນແລກ ຂ້ອຍວ່າເຫັນນັ່ງກໍຈອດຢູ່ ເອົ້າ ຜູ້ໃດມານີ້ວະ.
ຢາກໃຫ້ນ້ອງສາວ ມີນ້ອງຜູ້ດຽວກໍໃຊ້ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົ້າ ບໍ່ມີຄົນເຝົ້າສວນເນາະ.
ມັນໂຄກໃຫຍ່.
<laughs> ສາຍາຈາກບ່າວນາຍແມ່ນບໍ່?
ຂ້ອຍຊິເອີ້ນສາວຊາໄດ້ແຫຼະ. ຂ້ອຍຊິບໍ່ເວົ້າຫຼາຍເລື່ອງ ຂ້ອຍຊິບໍ່ເອີ້ນຊື່ລະ.
ບໍ່ແມ່ນ ງົວມັນກໍຫຼາຍ ງົວມັນຫຼາຍເດ້.
ພີ່ນ້ອງ ອັນແຄ່ຂີ່ລົດເຂົ້າໄປຮັບຢູ່ບ້ານນີ້ນະ ກໍໄປຮັບບໍ່ໄດ້ນີ້ນະ ເປັນເຫຼືອໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມັນບໍ່ມີຄົນເຝົ້າສວນ ຂ້ອຍກໍຍັງບອກເຈົ້າຢູ່ວ່າຄົນເຝົ້າສວນບໍ່ມີ. ປິດຄັກໆເດີ ງົວມາກິນເດີ ງົວເຂົ້າສວນແມ່ເດີ. ລາວຮ້າຍເຈົ້າໃດ໋ ຂ້ອຍເຝົ້າເບິດມື້ບໍ່ມີງົວເຂົ້າສວນ. ຂ້ອຍກໍຫາເລາະເບິ່ງ. ຜູ້ ມັນເຂົ້າທາງອັນ ຜູ້ ທາງບ່ອນນ້ຳພຸ້ນ. ແມ່ນ ມັນເຂົ້າທາງບ່ອນນ້ຳ. ມື້ນັ້ນຂ້ອຍມານາ ຂ້ອຍເຫັນແມ່ມັດຢູ່ບ່ອນຫັ້ນ ມັດແຈຮົ້ວ.
ຝົນຕົກເນາະ ຝົນຕົກ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ຝົນຕົກບັດນີ້ຊິພາອີກຈັກມື້ກ່ອນ ຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ.
ໜໍ່ໄມ້ອອກບໍ່ຍາມ?
ແມ່ນ ເອົາ ຝົນມັນຕົກເດ້ ດິນມັນຊຸ່ມເດ້. ຖ້າຕິດຕາມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງ ບໍ່ ປະມານ 2-3 ມື້ນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ່ອຍໃຫ້ມັນປົ່ງກ່ອນ. ອໍ ທຸກຄົນເອີຍ ສາວແມັກກີ້ຮູ້ແລ້ວວ່າແມ່ຂອງສາວແມັກກີ້ອືບຫຍັງໄວ້ນີ້ ຫາກໍຊິມາເຫັນໜໍ່ໄມ້ນີ້. ອ້າວ ມັນບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າຜູ້ເນາະ ໜໍ່ໄມ້ຢູ່ພຸ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່ນະ? ອັນນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ໂບກເກົ່າມັນ.
ຜູ້ນະ ອໍ ນາຂ້ອຍສະບາຍໄດ໋ຕູ້ເດັ່ນເອີຍ. ນາຂ້ອຍ ນາແມ່ຂ້ອຍນີ້ສະບາຍເຖາະ ຢາກກິນໜໍ່ໄມ້ກໍແມ່ນລົງໄປສັບເອົາໂລດຢູ່ສວນ. ໜໍ່ນີ້ກະສະເພາະຈັ່ງເຫັນແມ່ຂ້ອຍອືບໄວ້ ຂ້ອຍວ່າ. ແມ່ນ ນີ້ແຫຼະເພິ່ນຈັ່ງໃຫ້ຂ້ອຍເຝົ້ານະ ສາເຫດບໍ່ໄດ້ໄປຮັບເຈົ້າ.
ເຝົ້າອັນໜໍ່ໄມ້ຢູ່ໃນກໍນີ້.
ເຈົ້າກໍເບິ່ງວ່າລະອືບໄວ້ນີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາໄຟມາສຸມໃສ່ເນາະ.
<laughs> ຂ້ອຍຊິບອກແມ່ກ່ອນ ແມ່ຂ້ອຍເຂົາເບິ່ງຄລິບຂ້ອຍຕະຫຼອດເດີ ຊິບອກ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຫາໝາກມ່ວງເມືອກ້ອຍກ່ອນ.
ມ່ວງຂ້ອຍບໍ່ເອົາດອກມ່ວງ.
ຂ້ອຍເອົາແລ້ວ ຂ້ອຍຢາກກິນສົ້ມຢູ່ ຂ້ອຍຢາກນອນຊ່ຳເວັນນີ້. ໂອ້ຍ ຢາກນອນເດ້ ໃຜກໍບໍ່ມາປ່ຽນວ່າ.
ເວົ້າຖືກກັນ ຢືມເງິນແດ່.
ເງິນມາແຕ່ໃສອີກໃຫ້ຢືມ?
ຢືມແດ່.
ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເດີໜ້າຕານະ ເຫັນໜ້າມີແຕ່ຢາກໄດ້ເງິນຢ່າງດຽວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຢືມເງິນມາແຕ່ໃສ? ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນໃຫ້ຢືມ.
ເອົາໄວ້ກິນສຸກເນາະ ມ່ວງຕົ້ນເນາະ.
ແມ່ນ. ກໍຂ້ອຍຄິດວ່າຂ້ອຍຊິເອົາເມືອກິນກ່ອນໝາກໜຶ່ງ ຂ້ອຍວ່າ ເອົາໝາກນີ້ດອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເອົາຮຽບຮ້ອຍ. ເອົາຮຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາແລ້ວຂ້ອຍກໍຊິເມືອແລ້ວບັດນີ້. ອໍ ເຮົາກໍຊິເປັນໝາກອີກນະ. ເຫັນບໍ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ນີ້?
ອ້າຍກໍຊິໄດ້ຍ່າງເຂົ້າເມືອຄືເກົ່າແລ້ວບັດນີ້.
ເອີ ຍ່າງໂລດ.
ສະບາຍດີອະ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເດີ. ຈົບຄລິບແລ້ວນີ້.
ບໍ່ຈົບກໍຈົບເອົານີ້ແຫຼະ ມັນເມື່ອຍນີ້ ຫາຍໃຈນຳບໍ່ທັນ.
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກໍບາບລາວໄດ໋. ຊັ້ນ ຈົບຄລິບກໍສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຂອງຕູ້ເດັ່ນເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນຈົບເດີ ຂ້ອຍຍ່າງເມືອກ່ອນ.
ເຫັນກັນຢູ່ທາງ ຂ້ອຍຊິບໍ່ຊ່ອຍ.
<laughs> ເນາະ ທຸກຄົນ ອ້າຍຮ້າຍ ອ້າຍຄຽດບັດນີ້ ກະຢ່າເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຄຽດບໍ່ດົນດອກ ດຽວເພິ່ນກໍຊິເຊົາຄຽດເອງເພິ່ນ. <coughs> ເພາະວ່າມື້ນີ້ສາວແມັກກີ້ມາຢູ່ນາຜູ້ດຽວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢູ່ຜູ້ດຽວ ແລ້ວກະເຖົ້າແມ່ເພິ່ນກັບຕູ້ເຖົ້າກະເມືອຊ່ອຍວຽກຢູ່ບຸນ. ດຽວຊິ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປຫາເລາະສວນເລາະຫຍັງກັບຕູ້ເດັ່ນເພິ່ນເນາະ ກະຊິຈົບຄລິບໄດ້ຕູ້ເດັ່ນເລີຍ.
ຍັງຢາກຮ້າຍ.
<laughs> ປ່ອຍໃຫ້ຍ່າງມາເນາະທຸກຄົນ ຄືວ່າແຫຼະ ມັນບໍ່ມີຄົນເຝົ້າສວນ. ສາວແມັກກີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມເນາະ ໄວໆນີ້ແຫຼະ ສາວແມັກກີ້ຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຢູ່ຫ້ວຍຫຼາຍໆພຸ້ນແຫຼະ ທາງພຸ້ນ ທາງໄກພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄກ. ຖ້າຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງຕໍ່ໄປ ກະຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງກົ້ມຫົວເຮັດຫຍັງອັນນີ້?
ສະບາຍດີ.
ເອີ ໂອ້ຍ ນີ້ແຫຼະຂ້ອຍຈັ່ງບໍ່ໄປຮັບນະ <laughs> ເນາະທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.